ปลื้มใจทั้งช่องสาม พระเอกคนนี้ขึ้นแท่นลูกรัก กวาดเรตติ้งละครถล่มทลาย เป็นพระเอกช่องสามที่ตอนนี้งานรุมรัดตัวแบบสุดๆ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากภณณวัสน์ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีละครเรื่องกงดอกสร้อยของผู้จัดคนเก่งเมปฏิตา โดยละครเรื่องนี้ลาจอไปด้วยเรตติ้งสูงปรี๊ดที่ สี่จุดสามแปด งานนี้ทำเอาผู้ใหญ่ในช่องปลื้มยกใหญ่ ทำให้หนุ่มภณขึ้นแท่นเป็นพระเอกเจ้าพ่อเรตติ้งคนใหม่ของช่องสามไปเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้ภณยังมีละครอีกสองเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่คือ เรื่องทาตรี คู่กับจีน่ายีนา และเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์คู่กับโบเมลดา อีกไม่นานเกินรอแฟนๆจะได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ